เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องเก่าๆใดนะคะ เรื่องเก่าๆอย่างใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือว่าสิ่งเก่าๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องเก่าๆสิ่งเก่าๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการแอบซ่อน การมีความลับนะคะ การซ่อนเร้นนะคะ ซ่อนอะไรคะ ใครซ่อนอะไรคะ ขอดูหน่อยนะคะ The Star นะคะ หนึ่งดาบ และเด็กถือไม้นะคะ The Star คนที่แบบเป็นคนที่ สดใสอ่ะ เป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหากับคุณมา ใครกันคะ สดใสร่าเริง แล้วก็มีความสวยงาม มีความโดดเด่น แล้วแอบซ่อนทำไมอะคะ แล้วแอบซ่อนทำไม เรื่องอะไรล่ะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าคุณ คือคนเก่าๆของคุณหรือเปล่าคะ คนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คนที่มีอารมณ์พลุกพล่าน <laughs> อารมณ์หุนหันพลันแล่นนะคะ ความเร่งรีบนะคะ เร่งรีบแบบลุย ดูแล้วเหมือนคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบ ร้อนเนาะ มองว่าพวกคุณรู้จักกันแล้วนะคะ พวกคุณรู้จักกันมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานนะคะ เป็นเพื่อนๆนะคะในที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ว่ามองว่าไม่ได้มีการจากกันนะ จะยังไม่ได้จบความสัมพันธ์กันนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าไพ่จะ อ๋อ คนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ คนที่ มีอะไรซ่อนเร้น อะไรซ่อนเร้นนี่หมายถึงความในใจหรือเปล่าคะ อาจจะไม่ได้บอกความในใจกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะคะ ที่ยังไม่ได้บอกความในใจกับคุณ แล้วก็เหมือนกับเขากำลังมองดูอยู่อ่ะ เขากำลังดูอยู่ว่า สิ่ง ที่เขาจะบอกจะบอกดีไหม ก็คือสิ่งที่เขาซ่อนเร้นนั่นแหละค่ะ อาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะคะ มองจากไพ่แล้วนะคะ เป็นไพ่ที่ดีขึ้นมาเยอะนะคะ เด็กคนนี้นะคะ เอาพูดว่าเด็กเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมีพลังงานของเด็กๆนะคะ เด็กคนนี้นะคะ คนคนนี้ที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ย เขากำลังพิจารณาอะไรอยู่นะคะ เขาเป็นคนไกลกับคุณด้วยนะคะ พิจารณาว่า จะพูดดีไหมในสิ่งที่แบบว่าเขาแอบซ่อนอยู่นะคะ King of Swords นะคะ King of Swords นี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงว่า ภาพลักษณ์ภายนอกของเขาน่ะ มันจะต้องแบบว่าดูแบบดูเด่นดูดีมีอีโก้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะถ้าเขาพูด สิ่งที่อยู่ในใจของเขาอ่ะออกมาน่ะเขาก็กลัวว่าแบบเขาจะเสียฟอร์มนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะความในใจของเขาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาน่ะคือแบบมันชัดเจนมากๆเลยนะคะ มันชัดเจนเรื่องอะไรอ่ะ ชัดเจนเรื่องอะไรคะ อ๋อเหมือนไม่กล้าเหมือนไม่กล้าจะบอกเหมือนไม่กล้าจะพูดอะค่ะเหมือนไม่กล้าจะพูดอะไรให้คุณได้รู้อะ เหมือนเขาจะแบกไว้คนเดียวเขาจะเก็บไว้คนเดียวเขาจะแต่เหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่เขาปกป้องคุณนะ ปกป้องคุณนะเนี่ยพลังงานปกป้องขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ทำไมปกป้องขนาดนี้ล่ะคะแล้วทำไมไม่บอกล่ะคะหรือว่าการที่ไม่บอกจะเป็นการดีกับคุณมากกว่าคะ ขอดูไพ่หน่อยนะคะ โอ้ใช่ คือแบบว่า เขาเป็นห่วงอะค่ะถ้าสมมุติว่าเขาพูดความในใจออกไปอะเขากลัวคุณจะเป็นห่วงไหมหรือว่าเขานั่นแหละเป็นห่วงคุณนะคะเขาอยากคุณถ้าการที่เขาพูดความในใจของเขาออกไปนะคะ เนี่ยความในใจของเขารู้แล้วว่าคืออะไรความในใจของเขานะคะก็คือการที่เขาได้มอบความรักดีๆนะคะการที่เขาได้มอบสิ่งดีให้คุณน่ะเขาเหมือนเขาชอบคุณนะเขารักคุณนะคะคนที่เนี่ยอายุ สิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่แอบซ่อนเร้นไว้น่ะคือเขารักคุณมากๆนะคะแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนกำลังเฝ้ามองเฝ้าปกป้องทนุถนอมคุณอยู่นะโดยที่คุณไม่รู้เลยนะเพราะเขาไม่ปีปากบอกอะไรมาเลยนะคะเขามองคุณเป็นเดอะสตาร์ของเขานะเขามองคุณเป็นความหวังนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เขาก็เลยไม่บอกไม่อะไรคุณเลยนะคะเห็นไหมคะพอเขาไม่บอกไม่อะไรเขาก็เก็บซ่อนความเจ็บหัวใจของเขาเพราะว่าคนคนนี้นะคะเขาอาจจะมี ความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆของเขาอะที่มันเจ็บปวดมานะคะที่มันแบบเจ็บปวดแล้วเกินเขาถึงไม่กล้าบอกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะแต่ที่จริงแล้วคือเขาชัดเจนในใจนะว่าเขาชอบคุณเขาเป็นห่วงคุณมากๆเขามอบความสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเคยผิดหวังเคยเจ็บปวดมานะคะ The Wheel of Fortune นะคะมาอีกแล้วนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยมันถึงเวลานะบางทีเนี่ยแต่มันถึงเวลาแล้วนะเขาก็ทนไม่ไหวหรอกค่ะที่เขาจะเก็บความรู้สึกในใจไว้นะคะคนคนนี้มีอีโก้มากๆเลยนะคะมีอีโก้เยอะนะคะเพราะว่าเขาจะพูดอะไรออกมาเนี่ยเขาก็กลัวเขาจะเสียฟอร์มเนาะอย่างที่บอกไปนะคะ แต่ว่าถึงเวลาแล้วนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยบอกให้รู้ว่าถึงเวลาแล้วนะคะเวลาดีๆมันจะหมุนมาแล้วความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะการเริ่มต้นใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นแล้วนะคะเขากำลังปรับปรุงอยู่นะคะเขากำลังปรับปรุงกำลังจะขยับขยายนะคะกำลังจะขยับขยายหรือว่าเหมือนจะมีการขยับเขยื้อนเข้ามาใกล้คุณด้วยหรือเปล่าคะเขากำลังเหมือนกับปรับตัวเองอะค่ะปรับปรุงตัวเองอยู่ตอนนี้ให้เขามีความกล้ามากยิ่งขึ้นนะคะกล้าที่จะคุยกับคุณนะคะเพราะว่า สิ่งที่เจ็บปวดเขาอะเจ็บปวดแต่มันผ่านไปแล้วนะคะสิ่งนี้มันผ่านไปแล้วเขาไม่รู้ว่าจะเจ็บปวดไปอีกทำไมเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะเจ็บมากกว่านี้แล้วนะคะเพราะตอนนี้เขาต้องเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะสิ่งใหม่ๆมันต้องเริ่มต้นขึ้นได้แล้วนะคะถ้าเขาจะไปจมอยู่กับความเจ็บปวดพวกนั้นนะคะมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นนะคะ คุณคือความหวังของเขานะคะเขาอาจจะเห็นคุณในความฝันบ่อยๆด้วยก็ได้นะคะหรือไม่ถ้าอย่างนั้นเขาก็แบบว่าอาจจะอยากทำความฝันให้มันเป็นจริงก่อนนะคะเขาถึงอยากจะบอกคุณนะ บางทีนะก็ บางทีการนิ่งของเขาน่ะมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเขาเหมือนวางแผนเขารอคอยอยู่นะคะเขาวางแผนที่จะเดินทางด้วยนะคะก็คือเหมือนเขาความคิดในหัวของเขาน่ะคิดเยอะคิดแยะคิดมากมายไปหมดเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงอ่ะเขาอยากจะทำอะไรให้ชีวิตของเขามันมั่นคงก่อนนะคะอยากให้เขาอยากจะมีชีวิตที่ดีก่อนอ่ะเขาถึงอยากจะบอกคุณแต่ที่จริงเขาก็รู้สึกดีๆเขาก็อยากมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเพราะเขามอบถ้วยให้คุณไปแล้วนะเห็นไหมคะเพราะมันมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะคนไกลกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไกลกันน่ะ รักทางไกลหัวใจต้องแข็งแรงนะนี่ไงจะมีเหตุนะคะ ให้อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆก็ได้นะคะ The Tower จะมีเรื่องที่แบบเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดนะคะขอขยาย The Tower หน่อยนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นคะ เขากำลังเดินทางมาค่ะเดินทางมาแบบที่คุณไม่ได้แบบคาดคิดเลยนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะเขากำลังจะ move on ออกจากสิ่งที่เขาคิดว่ามันไม่โอเคสำหรับเขานะคะเขากำลังจะ move on ออกมาจากเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆของเขานะคะแล้วเขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะโอ้โหเป็นไพ่ที่ดีนะคะอุ้ยแม่หมออ่านก็ใจจะขาดไปด้วยนะคะโอ้โหผู้ชายคนนี้หรือว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงแบบว่า เขาอาจจะคิดมากคิดเยอะนะคะจากอดีตที่ผ่านมาของเขานั่นแหละค่ะแต่คุณเชื่อเถอะค่ะว่าเขาจะมามอบสิ่งดีๆให้คุณแล้วนะคะเขากำลังจะนำสิ่งดีๆมามอบให้คุณนะคะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไพ่ดีออกมาแล้วเนี่ยสิ่งดีๆออกมาแล้วนะคะน้อมรับพลังงานไปนะคะไม่ต้องห่วงนะคะที่เขาไม่พูดที่เขาไม่บอกคุณไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักหรือไม่ได้ชอบคุณนะคะมันแปลว่าเขาอยากจะปกป้องหัวใจของคุณด้วยหัวใจของเขานั่นเองนะคะตอนนี้เขาเดินทางมาแล้วรอเขาหน่อยนะคะทุกคน